อีตอแหล เมื่อหลวงปู่ตื้อสอนธรรมะแบบฉบับสายฟ้าฟาด วัดอโศการามสมุทรปราการกำลังคึกคัก ผู้คนหลั่งไหลมาร่วมงานอบรมกรรมฐาน เพื่อฟังธรรมจากหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม พระป่าผู้ทรงธรรม วันนั้นหลวงปู่เทศน์ได้อย่างจับใจ อธิบายธรรมะอย่างลึกซึ้งตั้งแต่ต้นจนจบ ทุกคนในศาลาต่างตั้งใจฟัง ราวกับท่านกำลังจุดประทีปนำทางให้ผู้หลงทางได้พบแสงสว่าง หลังจบเทศนา มีอุบาสิกาท่านหนึ่ง คลานเข้าไปกราบหลวงปู่ด้วยความซาบซึ้งใจ หลวงปู่เจ้าคะ อีฉันฟังหลวงปู่เทศนาแล้ว เบากายเบาใจเหลือเกินเจ้าค่ะ ปล่อยวางได้หมดแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นอีกต่อไปแล้วเจ้าค่ะ เธอกล่าวอย่างเปี่ยมสุข หลวงปู่ตื้อรับคำด้วยรอยยิ้ม อนุโมทนาด้วยคุณโยม ที่เกิดดวงตาเห็นธรรม แต่แล้วหลังจากเธอพูดประโยคเดิมซ้ำอีกครั้ง หลวงปู่ตื้อกลับนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะเปล่งเสียงดังฟังชัดว่า อีตอแหล สิ้นคำทุกคนในศาลาถึงกับอึ้ง อุบาสิกาท่านนั้นหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธและอาย ต่อว่าหลวงปู่เสียงสั่นว่าทำไมท่านถึงมาด่าว่าตนต่อหน้าคนเยอะแยะแบบนี้ หลวงปู่ตื้อเพียงแต่หัวเราะฮือๆไม่ได้อธิบายอะไร แต่คนทั้งศาลาต่างหัวเราะกันครืน เพราะชัดเจนแล้วว่า อุบาสิกาท่านนั้นยังปล่อยวางอะไรไม่ได้เลย และยังยึดมั่นถือมั่นในตัวตนอย่างเหนียวแน่น นี่แหละครับ คือปฏิปทาโลดโผงโผงผางของหลวงปู่ตื้อ ที่ทดสอบกิเลสในจิตใจโดยไม่ทันได้ตั้งตัว สอนให้เห็นความจริงว่า การปล่อยวางนั้นไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่ต้องอยู่ในการกระทำอย่างแท้จริง หวังว่าเรื่องเล่านี้จะถูกใจทุกท่านนะครับ อยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาได้เลยครับ หรือเข้าไปดูหน้าช่อง Infinity File ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอท่านอีกมากมาย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ